Good morning on Saturday วันนี้เรามา holiday กันนะคะ in the pool
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำค่ะ
น้ำสีฟ้าค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปเล่นน้ำนะเพิ่งตื่นตื่นสาย
ดูหน้าสดมาก
เดี๋ยวอืมหน้าสดยัง
สดมากแต่ละคน
หน้าสดอยู่คนเดียว
ไม่ไม่แต่นี่มีพ็อปแล้วค่ะ มีแว่นแล้วแต่อืมใช่
ตีแว่นนะเพราะว่าตาไม่ไหวแล้วผีแพนด้า
เออ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เขียนคิ้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวลงน้ำก็คิ้วหายเพราะดินสอไม่ไม่ไม่กันน้ำ
สาวจีน สาวจีน สาวจีน
ค่ะ
โหยอะไรอะอยู่แบบเซ็กซี่มากอะเบนนี่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ อืม
อิสมีอะอิสมี
มีแค่นี้
มีแค่นี้เกยไว้ตรงนี้เลย
โอเค เดี๋ยวเราลงลงเล่นน้ำกันนะคะอยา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  กลัว
เซ็กซี่มาก
พอแล้ว มา
อ่ะเร็วๆดีลงน้ำดิ
เอาลงน้ำลงน้ำมามามา
เร็วๆเฮียรออยู่นะคิดถึงสเตฟานจังเลย
ไหนเฮียมาเลยยังกระโดดลงน้ำเร็ว
สุดยอดอ่ะเราเราโอ้น่ารักอ่ะ
พอแล้วพอแล้วอายเขาแหมก็จะลงหา
นิดหน่อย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 
ของกินในน้ำแล้ว
แต่ว่าตรงนี้ขาวสว่างมากเลยอ่ะขอหน่อย อยากให้เพื่อนๆมาเร็ว
เพื่อนๆมาเร็ว
มามามาอยู่ตรงนี้เราจะได้โชว์ความขาวและความนี่เราเป็นนางฟ้านะแก๊งนางฟ้านะ
ใช่ใช่เขาว่ากัน
เอ๊ะชะนีกับอีแอบนะ โอเคไปก่อนนะบ๊ายบาย